ในเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนย่อมเกิดกลุ่มควันพิษจำนวนมหาศาลซึ่งจะก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีซึ่งกลุ่มควันจากเปลวไฟที่เกิดขึ้นเป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากการสำลักควันและขาดอากาศหายใจกว่า 90% ดังนั้นออกซิเจนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดและชุดช่วยหายใจเออร์เจนคือโอกาสที่ดีที่สุดของคุณในการมีชีวิตรอดจากเหตุเพลิงไหม้ครับ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณนพมาศ สิริดำรัสธรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณกิฟต์ดีกว่านะครับค่อนข้างที่จะง่ายดีนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงตรงนี้ก่อนครับว่าที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ
ค่ะง่ายดี <laughs> ค่ะ
ชุดช่วยหายใจหนีไฟ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อคำว่าชุดช่วยหายใจหนีไฟครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะสถิติเนี่ยแสนกว่าชีวิตเนี่ยตายในเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยทั่วโลกเลยเนี่ย 95% ตายเพราะสำลักควันก่อนความช่วยเหลือมาถึง เพราะนั้นที่เราสำลักควันเพราะอะไร เพราะเราขาดอากาศในการหายใจ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องพัฒนานวัตกรรมเนี่ยให้มีอากาศสำรองที่จะช่วยในการออกจากเพลิงไหม้ให้ได้ไม่สำลักควันแล้วก็แก๊สพิษเข้าไปค่ะ
คือจุดประสงค์ของ ชุดช่วยหายใจหนีไฟชุดนี้
คือเพื่อช่วยชีวิตคนเลย
ที่เกิดขึ้นกับผมก็คือกรุงอิสตันบูลในตุรกี ข้อแรกเลยก็คือความสับสนอลหม่าน มันจะมีทั้งควัน คนจำนวนมากมายวิ่งไปในทางเดียวกัน ความมืดที่คิดว่าร้ายแรงมากก็คือควัน อย่างผมเองเนี่ยต้องถือว่าน้อยมาก แต่ว่า1สัปดาห์หลังจากนั้น ก็เวลาสั่งน้ำมูกออกมาเนี่ยก็ยังเห็นมีสีดำปนออกมา
ตัวนี้จะสูดอากาศได้ประมาณกี่นาที
คือกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ได้ประมาณ1นาทีนะคะจริงๆพอเกิดวิกฤตเนี่ย1นาทีเนี่ยคือชีวิต
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะคุณจะรอดอยู่ไม่รอดเนี่ยอยู่แค่นี้เอง แล้วอย่างที่บอกว่าพอสวมเข้าไปแล้วเนี่ยง่ายมากเลยเด็กผู้หญิงคนแก่หรืออะไรเงี้ยใช้ได้ เพราะว่าคุณสวมแล้วก็ลูดให้กระชับรอบคอนะคะแล้วก็ดีไซน์ให้ตรงกับจมูกพอดีเลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็กดแต่กดทีละกระป๋องนะคะแล้วก็อากาศก็จะเข้ามาตามสายยาง
ครับ
แล้วก็หายใจผ่านวาล์วเนี่ยจุกนมเนี่ยง่ายๆเลย เพราะว่า
จุกนมนี่เองนะครับ
ใช่ทำไมถึงดีไซน์แบบนี้ อะไรที่เด็กใช้ได้ เด็กทารกใช้ได้คือของที่ดีที่สุด
น้องเปิ้ลเมื่อสักครู่นี้เข้าไปรู้สึกยังไงครับอึดอัดไหมกับการที่เราใช้ตัวนี้
ก่อนจะเข้ารู้สึกกลัวค่ะแต่คือพอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสบายแบบ
ครับ
หายใจได้แบบไม่น่าเชื่อว่าจะหายใจได้
ครับ ครับผม
ไม่น่ากลัว
น้องเปิ้ลเข้าไปกี่นาทีครับเมื่อสักครู่นี้
5 นาที
5 นาทีแล้วน้องล่ะครับ
เออหนูเข้าไปประมาณ
3 นาทีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าผมเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องมากกว่า5 นาทีเนื่องจากที่ว่าผมเข้าไปก่อนน้องทั้งสองคนนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ตามน้องเขาออกมารับรองคุณภาพได้เลยครับว่าเยี่ยม
I've stayed in a lot of hotels, apartments, and high-rises. One of the biggest concerns I've always had are fires. Most people die in fires from smoke inhalation. So I've done a lot of research, and one of the most important items that I came up with, and there are very few out there, is the Urgent Fire Pak. To me, it's the most professional, consumer-friendly product that I've seen on the market. And how much is a life worth? A life is priceless. I would highly recommend, as an ex-Navy pilot and as a person that has traveled over 40 years, it'll save your life and your family's life.
ความปลอดภัยนั้นคนไทยเนี่ยมักจะหลงหลงลืมลืมหรือว่าอาจจะละเลยแต่วันนี้นะครับมี นวัตกรรมใหม่ของคนไทยซึ่งคิดโดยคนไทยนะครับเราควรจะมีติดเอาไว้เลยทีเดียวครับเพราะว่าคุณหยิบฉวยปุ๊บกดสวิตช์ปั๊บคุณสามารถเดินผ่าอุปสรรคจากควันทั้งหมดได้วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณนพมาศสิริดำรัสธรรมครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการใครอยากปลอดภัยยกมือขึ้นสวัสดีครับ